ทุกบ้านมีอดีต บางหลังถูกสร้างด้วยอิฐและปูน บางหลังถูกสร้างด้วยคำสาปและเสียงร้องของคนตาย นานมาแล้ว หญิงสาวชื่อมินเพิ่งย้ายเข้าบ้านเช่าเก่าหลังหนึ่งในย่านชานเมือง บ้านไม้สองชั้นโทรมจนเห็นรอยปลวกตามขาโต๊ะ แต่ค่าเช่ามันถูกมาก และเจ้าของบ้านพูดเพียงสั้นๆว่า อยู่ได้ แต่ห้ามเปิดห้องสุดท้ายตรงบันไดหลังบ้านเด็ดขาด มินหัวเราะในใจ คิดว่าเป็นคำขู่ตามประสาคนแก่ เธอยกของเข้ามา จัดบ้าน เปิดไฟ เห็นฝุ่นลอยในอากาศ พื้นไม้เก่าเหมือนจะร้องทุกครั้งที่เหยียบ คืนแรก เสียงฝนยังตกไม่หยุด เธอนอนบนที่นอนพับที่เพิ่งปูใหม่ แต่ก่อนจะหลับ เธอได้ยินเสียง เหมือนเสียงฝีเท้าเด็ก เดินอยู่ในห้องโถงด้านล่าง ตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นหนู แต่เสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้น เหมือนเท้าเปล่าเล็กๆ เหยียบบนพื้นไม้ เสียงนั้นวนอยู่หน้าประตูห้องนอนของเธอ เธอสูดหายใจเข้าลึกแล้วเรียกออกไปว่า ใครอยู่ข้างนอก ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหยดน้ำจากชายคา และกลิ่นเหม็นชื้นลอยมาแทน รุ่งเช้า มินลงไปดูพื้น เธอเห็นรอยเท้าเล็กๆ เต็มไปหมด รอยเท้าเด็กเต็มไปด้วยโคลน และมีรอยเลือดจางๆ ลากเข้าไปถึงห้องสุดท้ายที่เจ้าของบ้านห้ามเปิด เธอยืนนิ่ง ใจเต้นแรง แต่ความอยากรู้กลับเอาชนะความกลัว มือของเธอจับลูกบิด ช้าๆ เสียงโลหะเก่าครางเบาๆ เมื่อประตูเปิดออก ภายในห้องนั้นมืดสนิท กลิ่นเน่าคลุ้งจนแสบจมูก มินหยิบไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องเข้าไป ผนังมีรอยข่วนเป็นทางยาว เหมือนใครพยายามหนีออกมา มีเตียงเด็กเก่าๆ อยู่กลางห้อง และบนเตียงนั้นมีตุ๊กตาหมีหัวขาด เธอเดินเข้าใกล้ แต่ทันใดนั้นเสียงดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง มินหันขวับ ไฟฉายในมือส่องไปเจอรอยเท้าเปียกที่ปรากฏขึ้นเอง ทีละก้าว ทีละก้าว เดินตรงมาหาเธอ เธอถอยหลังจนชนกำแพง แล้วบางสิ่งก็แวบผ่านสายตา เหมือนเงาเล็กๆ ของเด็กชายตัวหนึ่ง ในเสื้อสีซีดเปื้อนเลือด เธอรีบวิ่งออกจากห้องนั้น แต่เมื่อถึงบันได ไฟทั้งบ้านดับวูบ ทุกอย่างเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเอง แล้วในความมืดนั้น เธอมองเห็นศพเด็กชายตัวเล็กในเสื้อเปื้อนเลือด นอนอยู่ข้างแม่ที่แขนขาหักงอผิดรูป ดวงตาทั้งคู่ลืมค้างจ้องตรงมาที่เธอ "แม่ อยู่กับหนูนะ" เสียงนั้นดังชัด ใกล้จนหายใจรดหน้า มินกรีดร้องพยายามถอยหนี แต่เธอกลับสะดุดร่างของตัวเองล้มลง เสียงบางอย่างแกรกดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงกระดูกที่ขยับ แม่ของเด็กค่อยๆ พลิกตัวลุกขึ้น ศีรษะบิดงอไปด้านหลัง ผมยาวรุงรังปิดหน้า เลือดซึมออกจากตา มือที่หักงอค่อยๆ เอื้อมมาจับขาของมินแน่น "คืนลูกฉันมา" เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดธรรมดา แต่มันเหมือนเสียงลมหายใจเย็นเฉียบลอดออกจากซอกฟัน มินดิ้นสุดแรง แต่แรงนั้นเย็นเยียบ ราวกับมือของศพ รอยเท้าเล็กๆ ปรากฏเต็มพื้น เด็กชายยืนอยู่ข้างแม่ จ้องเธอด้วยแววตาว่างเปล่า "แม่ อย่าปล่อยเขาไป" จากนั้นทั้งสองก็คลานเข้ามาพร้อมกัน มือซีดขาวมากมายคว้ารอบตัวเธอ ผมของหญิงสาวพันรอบคอของมิน กลิ่นเน่าของเลือดและความตายเข้าครอบคลุมทุกอย่าง เสียงกระซิบดังอยู่ในหูซ้ายของเธอว่า "เธอจะอยู่ที่นี่กับเรา" เช้าวันต่อมา เจ้าของบ้านเปิดประตูเข้ามาดู พบเพียงของกระจัดกระจายและรอยเท้าจางๆ เต็มพื้นไม้ ไม่มีร่างของมิน แต่บนฝาผนังมีข้อความเขียนด้วยเลือดว่า "อย่าปล่อยให้ใครเช่าห้องนี้อีกเลย" บางรอยเท้าไม่ใช่ของคนเป็น บางห้องไม่ควรถูกเปิด เพราะทุกการก้าวเข้าไป คือคำเชิญให้สิ่งที่ตายแล้วกลับมา